cryptocurrency GameFi Decentralized Finance Metaverse มองหาโอกาสใหม่ๆ ไปกับ DeFi Playlist รายการที่จะอัปเดตเรื่องราวข่าวสาร สาระที่น่าสนใจในโลก DeFi Hosted by ฟ้า นิมมานนภัทรา สวัสดีค่ะ ที่จริงช่วงนี้โลก cryptocurrency ก็เป็นเรื่องใหม่สุดๆสำหรับหลายๆคนเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งคนที่เชื่อมั่นและไม่เชื่อมั่นในเงินดิจิตอล ล่าสุดฟ้าไปงานรวมญาติมา เวลาบอกญาติๆว่าเราลงทุนในเกมคริปโต เกม DeFi อะไรพวกเนี้ย ก็มีคนทั้งสนใจแล้วก็คนที่ตักเตือนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลข่าวสารที่เขาได้รับมาเป็นยังไง แต่เท่าที่สังเกตฟ้าก็เห็นว่าสัดส่วนคนที่สนใจมีมากกว่าคนที่กลัวมันอยู่นะคะ คำถามที่ฟ้าได้รับมากที่สุดก็คือเราจะเริ่มต้นกับโลก DeFi ยังไง ต้องทำอะไรบ้าง podcast EP แรกของเราก็เลยจะมาพูดถึงการเริ่มต้นในโลก DeFi กันดีกว่าค่ะ และเช่นเคยค่ะ ต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะคะ เป็นเพียงการแชร์ความรู้และประสบการณ์จากการลงทุนของตัวฟ้าเองเท่านั้น เพื่อนๆจะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมจากที่ได้ฟังจากเราด้วยนะคะ เพราะว่าความเสี่ยงในโลก DeFi มันเยอะมากจริงๆค่ะ เอาล่ะ ฟ้าพูดถึง DeFi มาตั้งเยอะแหละ podcast เราก็ชื่อ DeFi อีก แต่ว่า DeFi คืออะไรล่ะ DeFi ย่อมาจากคำว่า Decentralized Finance หรือว่าการเงินไร้ตัวกลางค่ะ ซึ่งเงินที่จะใช้ในระบบนี้ก็จะต้องเป็นเงินดิจิทัลที่อยู่บนบล็อกเชน หรือที่เขาเรียกกันว่า cryptocurrency ความจริงฟ้าก็เริ่มต้นลงทุนในโลก DeFi มาแค่ประมาณ 4 เดือนเองค่ะ เริ่มต้นมาจากเดือนสิงหาคม ดังนั้นความรู้ตรงนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ก่อนนะคะ แต่อยากจะแชร์ให้ฟังเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะเริ่มลงทุนค่ะ สิ่งแรกสุดที่เพื่อนๆจะต้องทำเมื่อจะเริ่มต้นในโลก DeFi ก็คือการเรียนรู้ค่ะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆไปติดตามเพจ Facebook ที่เขียนเกี่ยวกับคริปโตต่างๆเอาไว้ให้มากที่สุดนะคะ หาเพจที่น้ำดีหน่อยนะคะ เพราะว่าบางเพจก็เอาแต่สร้างความกลัวให้กับคนที่จะมาลงทุน แล้วก็ให้ความรู้ผิดๆเหมือนกัน งั้นเราจะ confirm ว่ามันถูกต้องได้ยังไงล่ะ ก็ต้องบอกว่าเพจ Facebook ไม่ได้เป็นช่องทางเดียวที่ใช้หาความรู้เกี่ยวกับโลก DeFi นะคะ มีช่อง YouTube หลายๆช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโลกคริปโตอยู่ ฟ้าก็ดู YouTube อย่างช่องของคุณ Bitcast หรือว่า I Play a Lot บ่อยๆ เราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวความรู้กับโลกคริปโตมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเวลาเลือกดูคลิปเกี่ยวกับคริปโตก็ต้องเลือกอันที่อัปเดตหน่อยนะคะ เพราะว่าความรู้พวกนี้มันหมดอายุเร็วจริงๆ บางทีแค่อาทิตย์เดียวก็เปลี่ยนจนข้อมูลเก่าใช้ไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางโซเชียลมีเดียที่หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นชิน อย่างเช่น Twitter Discord แล้วก็ Telegram นะคะ พวกนี้เราจะได้ข้อมูลที่อัปเดตมากกว่า แนะนำว่าใครที่ยังไม่มีบัญชีโซเชียลมีเดียพวกนี้จะต้องไปสมัครเอาไว้นะคะ หรือใครที่มี Twitter อยู่แล้ว จะสมัครเพิ่มเหมือนเราอีกสักอันก็ได้ เพราะว่าจะได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตอย่างเดียวเลย ไม่ไปปนกับคอนเทนต์อย่างอื่น ความจริงขอสารภาพเอาไว้ตรงนี้ค่ะว่าก่อนหน้าที่จะมาลงทุนในโลก DeFi ฟ้าก็ไม่เคยใช้ Discord กับ Telegram มาก่อนเลยค่ะ <laughs> ที่จริงก็เพิ่งจะได้มาใช้เยอะๆ เพราะต้องมาตามข่าวสารในโลก DeFi นี่แหละค่ะ เพราะว่าพวกนักพัฒนาโปรเจกต์ในโลก DeFi หลายๆ โปรเจกต์เขาก็จะใช้ช่องทางพวกนี้ในการอัปเดตข่าวสารแล้วก็ประกาศต่างๆ ตามข่าวทาง Twitter Discord Telegram จะรวดเร็วที่สุดค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีช่องทางที่เร็วกว่านี้ในการอัปเดตข้อมูลของโปรเจกต์ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ส่วนใหญ่ในกลุ่ม community ของ Discord Telegram ก็จะมีคนตั้งกลุ่มคนไทยอยู่แล้ว ทั้งที่เป็น Official แล้วก็ไม่ Official ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็ยังสามารถตามข่าวสารทางช่อง Discord กับ Telegram ได้อยู่นะคะ อาจจะช้ากว่านิดหน่อย แต่ฟ้าว่ามี community ไว้อัปเดตข่าวสารก็เป็นเรื่องจำเป็นค่ะ ถ้าเราคิดว่าอ่านมามากพอแล้ว อยากจะเริ่มลงทุนแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะต้องเลือกเว็บเทรดที่จะเป็นเสมือนสะพานเชื่อมเงินของเราเข้ามาในโลก cryptocurrency ค่ะ ให้คิดว่ามันเหมือนเรากำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศ จะต้องแลกเงินเป็นสกุลต่างประเทศ เช่นถ้าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นก็จะต้องมี Japanese Yen ถูกไหมคะ เราก็ต้องเลือกใช่ไหมคะว่าจะไปแลกเงินกับที่ไหน ธนาคาร หรือว่าบริการแลกเงินอย่างเช่น Super Rich อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราต้องเลือกเหมือนกันว่าจะไปแลกเงินกับเว็บเทรดเว็บไหน ที่จริงเรียกว่าเว็บก็ไม่ถูก เพราะเขาก็มีแอปมือถือกันหมดแล้ว บริการที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็จะมี Bitkub Binance แล้วก็ Satang Pro นะคะ ซึ่งแต่ละที่ก็จะต้องไปยืนยันตัวตนก่อน เราถึงจะสามารถเริ่มเทรดได้ วิธีทำพวกนี้สามารถเสิร์ชหาตาม YouTube ได้หมดเลยค่ะ มีคนทำเอาไว้ละเอียดมากๆ หลังจากที่เราสมัครบริการของเว็บเทรดเหล่านี้ได้แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือการเติมเงินเข้าไปในเว็บเทรด แล้วลองสำรวจดูว่าในเว็บเหล่านี้ทำอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่ก็จะมีระบบ staking หรือการนำเหรียญคริปโตไปฝากแล้วได้ผลตอบแทน ระบบ P2P หรือการแลกเหรียญกับบุคคลอื่นโดยใช้เว็บเทรดเป็นตัวกลาง ระบบซื้อขายเหรียญอะไรทำนองนี้ค่ะ ต้องอัปเดตเรื่อยๆ เพราะเขามักจะมีผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ มานำเสนอเราตลอดนะคะ เว็บเทรดเหล่านี้เป็นเพียงแค่สะพานเชื่อมเราเข้าสู่โลก DeFi เท่านั้นค่ะ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเราเข้าสู่โลก DeFi นะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีตัวกลางอยู่ก็คือเว็บเทรดพวกนี้นั่นเองค่ะ เพราะงั้นขั้นตอนต่อไปนี่แหละค่ะ เราจะต้องเอาเงินออกไปยังโลก DeFi ขั้นตอนนี้ก็คือการสร้างกระเป๋าเงินดิจิตอลหรือว่า Wallet ค่ะ ซึ่งเว็บที่ให้บริการ Wallet ก็จะมีอยู่มากมาย แต่ที่ใช้กันมากที่สุดก็คือ MetaMask ซึ่งใช้ได้กับหลายบล็อกเชน แล้วก็หลายๆโปรเจกต์ในโลก DeFi ก็รองรับการใช้งาน MetaMask ถ้าเพื่อนๆอยากจะเริ่มลงทุนในเกม DeFi ฟ้าก็ขอแนะนำให้เปิดกระเป๋า MetaMask ไว้ก่อน แล้วก็เชื่อมกับบล็อกเชนที่ชื่อว่า Binance Smart Chain ค่ะ หรือที่เขาเรียกย่อๆกันว่า BSC นั่นแหละ เพราะว่าหลายๆเกมก็มาเปิดตัวบน Binance Smart Chain อย่างเช่นพวก Crypto Car Wanaka หรือว่า My Neighbor Alice นะคะ กระเป๋า Wallet ของเรานี่ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือ Cold Wallet กับ Hot Wallet ซึ่ง Hot Wallet นี่ก็ไม่มีอะไร แค่สมัครกระเป๋าบนเว็บเราก็ได้มาแล้วค่ะ ตัว Hot Wallet เนี่ยข้อดีของมันก็คือเปิดง่ายได้เร็ว แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือ Cold Wallet ค่ะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่ปลอดภัยกว่า ที่หลายๆคนเรียกกันว่า Hardware Wallet นั่นแหละค่ะ ปกติถ้ามีเพื่อนมาถามว่าเราควรที่จะซื้อ Hardware Wallet ไหม ควรที่จะซื้อตอนไหน ฟ้าก็จะบอกว่าให้ซื้อตั้งแต่เริ่มเข้ามาเล่นในโลก DeFi เลยค่ะ เพราะมันช่วยป้องกันอันตรายจากแฮกเกอร์ได้ แล้วหลายๆโปรเจกต์เราไม่สามารถที่จะโอนย้ายทรัพย์สินจาก Hot Wallet ไป Cold Wallet ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มันจะมีปัญหาทีหลังเวลาที่เราเริ่มทำอะไรไปเยอะแล้ว บอกก่อนค่ะว่า Hardware Wallet เนี่ยมันไม่ได้ช่วยป้องกันความเสี่ยง 100% จากโลก DeFi นะคะ แต่มีไว้ก็อุ่นใจกว่าเยอะ ต้องระวังตัวมากอยู่ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Hardware Wallet ก็มีคลิป YouTube มากมายทำให้ความรู้เอาไว้ค่ะ ลองศึกษาก่อนลงทุนซื้อมาใช้ก็ได้ค่ะ ถ้าจะ search ใน Shopee Lazada ก็หาเว็บที่เป็นตัวแทนจากบริษัทฮาร์ดแวร์โดยตรงจะดีมาก ยี่ห้อที่ใช้กันก็จะมี Trezor กับ Ledger ค่ะ เมื่อเปิดกระเป๋าสำเร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้เลขกระเป๋ามาค่ะ ซึ่งมันจะเป็นตัวเลขปนกับตัวหนังสือยาวๆชุดหนึ่ง อันนี้เราเอาไปแชร์กับเพื่อนๆได้ค่ะ มันจะเหมือนเลขบัญชีของเราในโลกการเงินธรรมดาเลยค่ะ แนะนำว่าการโอนเงินออกจาก Binance หรือว่า Bitkub มายัง Wallet ถ้าทำครั้งแรกขอให้โอนน้อยๆก่อนนะคะ ถ้ามันเป็นครั้งแรกเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดสูงอยู่เหมือนกัน ถ้าจะดีเพื่อนๆควรที่จะมีพี่เลี้ยงเอาไว้สักคนค่ะ เอาไว้ปรึกษาเวลาที่จะทำอะไร ลองศึกษาหาคลิปใน YouTube ดูก็ได้เหมือนกันค่ะ มีคนสอนอยู่ เมื่อมี Wallet แล้วก็ยินดีด้วยค่ะ เพื่อนๆได้ก้าวเข้าสู่โลก DeFi เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะสามารถเอาเงินไปลงโปรเจกต์ที่สนใจได้เลยค่ะ แต่ต้องระมัดระวังในการเลือกใช้เว็บ DeFi ต่างๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีเว็บปลอมเยอะมากๆ ให้เช็ค URL ให้ดีก่อน หรือถ้าเข้าครั้งแรกก็ให้ถามเพื่อนที่เคยใช้ ถ้าไม่มีก็ search หาคลิปใน YouTube ฟ้าก็จะขอย้ำค่ะว่าการมี community ให้ถามอะไรต่างๆ เป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ สำหรับ EP 1 ฟ้าก็มีเรื่องที่จะมาแชร์เท่านี้ค่ะ ฟ้าจะลิงก์ช่องทางการติดตามข้อมูลต่างๆเอาไว้ใน description นะคะ เพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อเองได้ อย่าลืมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง หาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ High knowledge High return นะคะ สมัยนี้ ขอบคุณที่ติดตาม DeFi Playlist สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ